มื้อนี้SawEsanBanthungสิผัดเห็ดเฟียงใส่น้ำมันหอยสู่กินเนาะจ้า เห็ดเฟียงก็เป็นเห็ดเฟียงที่ปลูกแปลงนะจ้าชาวบ้านเพิ่นปลูกแปลงเพิ่นได้นำมาขายสาวอีสานก็เลยสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่พี่น้องกินเนาะจ้า เครื่องปรุงเครื่องปรุงก็สิมีซอสหอย รสดีแล้วก็พริกเนาะจ้าพริกตำใส่กับกระเทียม เพื่อที่เราได้เจียวหอมๆสู่พี่น้องกินเนาะจ้า นี่ก็เป็นต้นหอมแล้วก็หัวหอมใหญ่เนาะจ้า ก่อนอื่นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนาะจ้าสาวอีสานทำความสะอาดเห็ด ล้างเห็ดทำความสะอาดแล้วสาวอีสานสิปรุงสู่พี่น้องกินเนาะจ้า หลังจากที่ล้างเห็ดทำความสะอาดแล้วเนาะจ้าเราก็สิได้มาเริ่มขั้นตอนในการปรุงเนาะจ้า ใส่น้ำมันลงไปเนาะจ้า เราจะกินเผ็ดๆแน่เนาะจ้าเนาะใส่พริกพริก กระเทียมที่เขาเตรียมโขลกไว้เจียวให้มันหอมจ้า ตามด้วยหอมหัวใหญ่เนาะจ้า เจียวหอมหัวใหญ่ให้มันหอมมีรสหวาน นี่นะจ้าเป็นอาหารที่กินกันง่ายๆสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งนะจ้า มีเห็ดเฟียงเขาก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะจ้า สูตรของสาวอีสาน มันหอมแล้วจ้าพวกเครื่องปรุงหอมแล้วกระเทียม แล้วก็เอาเห็ดลงไปผัดจ้า ซอสหอยจ้า ซีอิ๊วขาวนะจ้า ลงไปผัดเลยจ้ะ จะเป็น รสดีจ้ะ ซอสปรุงรสนะจ้า อืมกลิ่นหอมเลยจ้ะ ตามด้วยน้ำตาล ผัด จนกว่าเห็ดสุกก่อนนะจ้า ก็สิชิม อืม บ่ต้องบอกใครเลยค่ะ น้ำเห็ดมันมีอยู่แล้วนะจ้าเราบ่ต้องเติมน้ำ ตบท้ายด้วยต้นหอม เฮ็ดกินง่ายๆนะจ้า เสร็จแล้วจ้าปรุงรสชาติชิมรสชาติแซ่บแล้ว จ้าอันนี้ก็เป็นผัดเห็ดเฟียงซอสหอยสูตร SawEsanBanthung เด้อจ้า